ตอนนี้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่า เจ้าฟูจินตัวนี้นะครับสามารถ เหมือนกับ ไต่บ้านได้นะครับ คือต้องเป็นบ้านลักษณะที่ค่อนข้างเนี่ยครับ ต้องเป็นเหมือนกับ ต้องค่อนข้างจะ บ้านไม่สูงนะครับ ก็จะประมาณ เหมือนกับจะไต่ขึ้นไม่ได้นะครับ แต่ว่า ต้องหามุมที่ขึ้นได้นะครับ แต่อย่างเงี้ยมุมอย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้นะครับ แต่เมื่อกี้นี่มีจังหวะที่เป็น มีบางมุมที่ขึ้นได้นะครับ จะไม่สามารถขึ้น ได้นะครับ ขึ้นได้ พยายามตะเกียกตะกายขึ้นอยู่นะครับ แต่ก็ คือก็ ไม่ได้เชิงกับว่าต้อง สามารถปีนป่าย ได้ค่อนข้างดีนักนะครับ แต่ว่า ตรงที่เป็นพื้นลาดเอียงจะสามารถทรงตัวได้นะครับ เนื่องจากมีสี่ขา จะทรงตัวได้ค่อนข้างที่แบบว่า เหมือนกับยึดเกาะนะครับ ตรงดู เดี๋ยวทำให้ดูตรงสะพานนะครับ ที่เป็นลักษณะพื้นเอียงแบบนี้ครับ ก็จะ สามารถ ไปได้เลยนะครับ เวลาเอียงมาแบบนี้นะครับ ก็จะ สามารถปีนป่ายขึ้นไปได้เลย นะครับ เนื่องจาก เหมือนกับมีขาเยอะนะครับ ช่วย ในการทรงตัวนะครับ ได้นะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ ถึงกับว่า เดินขึ้นเหินลงอะไรได้แบบ คล่องแคล่วว่องไวนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าได้ เวลาขึ้น ตั้งป้อมขึ้นนะครับ ก็จะสามารถอยู่ในลักษณะ พื้นลาดเอียงแบบนี้ได้เลยนะครับ ค่าพลังก็ โล่ป้องกันก็จะขึ้น แล้วก็ค่อนข้างจะ ขึ้น แล้วก็ค่อนข้างจะฟื้นฟูได้เร็วด้วยนะครับ ก็จะสามารถ ประมาณนี้ครับไต่พื้นลาดเอียงพื้นต่างระดับ ได้ใน ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ไม่ถึงกับ ปีนป่ายได้ดีหรือว่า ปีนป่ายได้เลยนะครับก็จะได้แค่ บางส่วนบาง พื้นที่อย่างเงี้ยก็ขึ้นไม่ได้ครับ ตึกลักษณะ เนี่ยต่ำๆแบบเนี้ย ก็ขึ้นไม่ได้ ตึกที่เป็นลักษณะ ทรงแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นไม่ได้ นะครับ ก็ต้องแต่ว่าการเคลื่อนที่ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้าง เคลื่อนที่ได้เร็วพอสมควรนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นพื้นเนี่ยครับเอียงๆแบบเนี้ย ก็จะพอเกาะได้นะครับ ก็จะเหมือนมีขาเยอะเกาะได้แล้วก็ เวลาขึ้นตั้งป้อมก็จะ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย